แต่มีอยู่หนึ่งคนที่อุทัยธานีเขาบอกเกือบจะได้เงิน สามสิบ ล้าน
เยอะมากนะ
อา
เยอะมากคุณผู้ชมครับ
เออ
เพราะว่าเขาไปสั่งซื้อลอตเตอรี่เลขนี้เป๊ะเลยนะ ห้า ใบจากเพจดังครับ ปรากฏว่าเป็นการซื้อออนไลน์ แล้วบอกว่าเดี๋ยวเก็บเงินปลายทางครับ ลอตเตอรี่ไม่ส่งมาถึงมือสักที จนวันหวยออกแล้ว เอ้าเลขมันโป๊ะเชะ หลักฐานการแชทมันก็มี
อืม
ทีนี้ก็เลยเกิดเป็นคำถาม เอ๊ะแบบนี้เราจะมีสิทธิ์ไหมอะแล้วลอตเตอรี่อยู่ที่ใครณตอนนี้ มาตามเรื่องนี้กันนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยทุกคนคุยกัน แล้วถ้ามันเกิดขึ้นกับฉัน ฉันจะทำยังไงดีนะฮะ
อา
คุณสมเกียรติครับ เมื่อวานควงเมียกับลูกชายขึ้นโรงพักที่อุทัยครับ แจ้งความเอาผิดกับเพจขายลอตเตอรี่ออนไลน์
ทีก็ เขาจะมาเก็บเงินแล้วโทรถาม
ไม่ยอมส่งลอตเตอรี่มาให้
โทรว่า
แล้วเอาหลักฐานแชท
มียอดเลขเก็บที่บ้าน
ในการสั่งซื้อมาเปิดให้กับทีมข่าวดู
เพราะว่าผมสั่งไปแล้วผมนึกว่าเขาจะส่งมาให้
ย้อนกลับไปยี่สิบสาม กันยายนอ่ะถ้ามีแชทก็ลองเปิดขึ้นมานะฮะ
พิมพ์บ้านเลขที่
แชทไปถามเพจเพจหนึ่งบอกว่า มีเลขที่ต้องการไหมอ่ะ เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สอง เนี่ย เพจก็ตอบกลับมาบอกมี
ครับ
นี่มีอยู่ ห้า ใบนะ มีอยู่ ห้า ใบราคา หกร้อยห้าสิบ บาท จ่ายมัดจำ ห้าสิบ มีระบบเก็บเงินปลายทางด้วย แต่จะต้องบวก
อา
ยี่สิบ บาทเป็นค่าบริการ มีข้อเสนอด้วยครับ ถ้าโอนตอนนี้เก็บ เจ็ดร้อย แต่ถ้าเก็บเงินปลายทาง เจ็ดร้อยยี่สิบ ลูกค้าคนนี้ก็คือคุณพี่สมเกียรติตัดสินใจเลือกเก็บเงินปลายทาง ลึกๆก็กลัวว่าจะไม่ได้ลอตเตอรี่ไง
อืม
อืม
ให้ได้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยจ่ายนะครับ ให้ที่อยู่ให้เบอร์โทรไปตามหน้าจอนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ผ่านไปอีกประมาณสัก สอง วันไม่ได้แชทคุยกัน ก็เข้าใจว่าทางร้านกำลังจะส่งลอตเตอรี่มาให้ ยี่สิบห้า กันยายนครับ ทางเพจทักมาถามว่าพี่คะ เบอร์โทรพี่เนี่ยติดต่อได้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมฝั่งของคุณสมเกียรติ เดี๋ยวทีมงานพยายามเปิดแชทให้ตรงหน่อยนะ มันจะมีข้อความนะฮะที่ส่งมาถามว่าลูกค้าเนี่ยยังใช้เบอร์นี้อยู่ไหม ฝั่งของลูกค้าก็ส่งสติกเกอร์กดไลค์ไป กดไลค์ไปเพื่อเป็นการตอบรับนะครับว่ายังใช้อยู่ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ดูแชทอะไรอีก คุณผู้ชม จนกระทั่ง หนึ่ง ตุลาคม พอรางวัลมันออกนะฮะลอตเตอรี่ยังไม่ถึงมือเลย ก็เลยทักไปถามว่าส่งมาหรือเปล่า
อืม
ทางร้านนะส่งมาไหม ทางร้านบอกไม่ได้ส่ง เพราะว่าโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้
อา
อ้าว ยังไงอะไม่ได้ส่งมาแต่ตกลงแล้วว่าให้เก็บเงินปลายทาง แล้วเลขมันดันเป๊ะเลย หกหลักเนี่ยคุณผู้ชม
ครับ เออ
ถึงที่สุดแล้ว ตอนนี้ สามสิบ ล้านไม่รู้อยู่ที่ใคร ลองไปฟังเสียงคุณสมเกียรติดูฮะ
ว่าผมสั่งไปแล้วผมนึกว่าเขาจะส่งมาให้ไงผมพิมพ์บ้านเลขที่อะไรแต่อะไรที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรไปหมดเลยผมก็สั่งแบบเก็บเงินปลายทาง เพราะว่าผมเคยสั่งพวกเอ่อหลวงพ่อกลวยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วสองครั้งผมโอนเงินไปผมไม่ได้พระมาผมดูตั้งหลายเพจแต่นี้ว่าเพจนั้นอื่นนะมันไม่มีเลขอย่างนี้
คือภรรยาของคุณพี่สมเกียรติบอกว่าเลขนี้ได้มาตอนไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อกรวยนะครับเสี่ยงเซียมซีได้เลขสองศูนย์เหมือนกันด้วยคุณผู้ชมอ่ะนี่มาแล้วหลักฐานสำคัญนะครับตอน่ที่ฝั่งคุณสมเกียรติกดไลค์กลับไปแล้วฝั่งคนขายถามว่าเบอร์ที่ให้มามันติดต่อได้ใช่ไหม
ใช ค่ะ
อืม
อืม
คือสิ่งที่พี่สมเกียรติกดไลค์ไปแกกำลังจะบอกว่าติดต่อได้
เออ
ค่ะ
ผมใช้เบอร์นี้อยู่คุณผู้ชม
อืม
เมียของพี่สมเกียรติคาใจครับทำไมร้านไม่ยอมส่งลอตเตอรี่มาให้แล้วทำไมไม่บอกทางแชทว่าจะยกเลิกการส่งยืนยันเบอร์เนี่ยก็ใช้กันอยู่ทุกวันนะครับใครมีความรู้เรื่องกฎหมายช่วยทีเพราะตอนนี้ต้องการ สามสิบ ล้านน่ะมันอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมครับแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับฝั่งคนขายด้วยนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับทางเพจขายลอตเตอรี่เพจนี้ชี้แจงแล้วนะครับว่า
เออ
ลูกค้าติดต่อมาขอซื้อลอตเตอรี่ห้าใบจริงนะแล้วก็เลือกเก็บเงินปลายทางจริงแต่ไม่มีการโอนเงินมาใดๆทั้งสิ้นแล้วลูกค้าแจ้งที่อยู่เบอร์โทรมาทางร้านเนี่ยก็ติดต่อไปนะครับแล้วถ้าลูกค้าเนี่ย
อืม
ไม่รับโทรศัพท์ ร้านเขาก็เลยยกเลิกไปเลยคือหมายความว่าโทรไปแล้วแต่ไม่มีคนรับอ่ะ
อืม มันก็เลยเป็นที่มาของแชตเมื่อสักครู่นี้แหละว่าลูกค้าใช้เบอร์นี้อยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วลูกค้าก็กดไลก์
อ่า
แต่ทางร้านก็ไปเออออว่ามันอาจจะเผลอไปโดน
ถูกต้องเดี๋ยวลองเอาภาพเมื่อสักครู่นี้มาอีกรอบหนึ่งนะฮะแชทที่บอกว่ากดไลค์ส่งกลับไปลูกค้ากดไลค์ส่งกลับไปแต่ทางร้านเขาตีความว่านึกว่าลูกค้าเผลอไปกดโดน
อืม
มือมันจะลั่นได้ไง
มือมันลั่นไปโดนเครื่องหมายนี้
อา
แล้วก็ไม่ได้พิมพ์อะไรต่อมาก็เข้าใจว่า ไม่สนใจแล้วหรือยังไง
ค่ะ
ไม่เอาแล้วใช่ไหมลอตเตอรี่ชุดนี้นะครับแล้วพอมีการประกาศรางวัลออกมาปุ๊บเพิ่งจะทักกลับมาทางร้านเขามีกฎเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่อาจจะไม่ได้ชี้แจงกับฝั่งลูกค้าหรือยังไงร้านเขาบอกว่าการเก็บเงินปลายทางเนี่ยถ้าเป็นลูกค้าครั้งแรกซึ่งเคสเนี้ยติดต่อซื้อครั้งแรก
อืม
อืม
เขาบอกถ้าติดต่อซื้อครั้งแรกแล้วเก็บเงินปลายทางร้านจะต้องโทรหาลูกค้าเพื่อยืนยันตัวตนก่อนถึงจะส่งลอตเตอรี่ให้นะเพราะของที่ส่งไปมันมีวันหมดอายุหมดอายุในที่นี้ก็คือถ้ามันส่งเลยวันที่หวยออกมันก็คือจบใช่ไหมฮะและจะสำเร็จได้เมื่อลูกค้าชำระเงินก่อนเคสนี้ลูกค้าไม่ได้มีการโอนชำระก่อนในการซื้อครั้งแรก
อืม
แอบงงๆเหมือนกันนะเพราะว่าบอกว่าจะเก็บเงินปลายทางใช่ไหมแต่
งง
ค่ะ
ทางร้านบอกว่ามันมีระบบว่าถ้าใครมาซื้อระบบเก็บเงินปลายทางครั้งแรกต้องยืนยันตัวตนก่อนถึงจะส่งของไปให้และจะสำเร็จก็ต่อเมื่อลูกค้าต้องชำระเงินเท่านั้น ต้องขอโทษด้วยที่ไม่มีการยกเลิกการซื้อการขายแล้วถามว่าลอตเตอรี่ชุดนี้มันอยู่ที่ใครกันทางร้านบอกขายไปแล้วครับ
อืม อืม
ขายให้คนอื่นไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่ติดตามข่าวส่วนใหญ่เข้าไปคอมเมนต์กันบอกว่าถ้าขายให้คนอื่นแล้วมีหลักฐานไหมอะขายให้ใคร
อืม อา ครับ
มีแชทคุยกับลูกค้าคนใหม่ไหมที่เขาเอาหวยชุดนี้ไป
ครับ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะตอนนี้
อันนี้มัน มันเถียงกันในแง่ของข้อกฎหมายเนาะว่ากฎหมายการซื้อขาย
ค่ะ ใช่
ตั้งแต่ตกลงกันแล้วว่าจะซื้อจะขายเนี่ยกรรมสิทธิ์มันโอนมายัง
ครับ
อืม
หมายความว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้รับของถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้โอนเงินมา
ค่ะ
เออ
แต่ผมบอกว่าผมจะเอาลอตเตอรี่ชุดนี้
เหมือนสัญญามันเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ผมแสดงเจตจำนงไว้แล้วก
นะ อา
รรมสิทธิ์มันมาที่ผมแล้วนะ
ค่ะ
เออ
รอแค่ผมจ่ายตังค์
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยในข้อของนักกฎหมายก็จะพูดกันในลักษณะแบบนี้ส่วนเงื่อนไขของทางร้านทางเพจจะอะไรยังไงก็แล้วแต่มันอยู่ต่ำกว่ากฎหมายเรื่องของการซื้อขายแน่ๆนะครับคุณผู้ชมซึ่งอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วย
ค่ะ
โอ้ก็เป็นบทเรียนสำหรับคนที่ซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์เลยนะ
ค่ะ
มันก็เลยคนก็จะกลับมาพูดถึงเรื่องของการซื้อผ่านแอปเป่าตังค์
อา
เออมันมีหลักฐาน
ซื้อแล้วมันก็จบเลยเห็นไหมมันก็ไม่ได้มีปัญหาแบบนี้
ค่ะ อา
อ่ะผมว่าคดีนี้ต้องสู้กันอีกสักยาวหน่อยอ่ะ
แล้วศาลต้องมาตีความอีก
ครับ
ไอ้กดไลก์เนี่ย มันหมายความว่ายังไง ยืนยันหรือเปล่า
เออ
แต่ว่าส่วนใหญ่เมื่อวานเนี้ยค่ะ ฟังทนายหลายท่านออกมา คือเทน้ำหนักไปทางว่า การซื้อขายมันได้เสร็จสิ้นไปแล้วถึงแม้เออ
มันเกิดแล้วเออ
ถึงแม้จะยังไม่โอนเงินก็ตาม
ใช่อ่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้สามสิบล้านตำนานบทใหม่เกิด
อืม ใช่
ครับ
ขึ้นแล้วนะครับเออ
ยาว ๆค่ะ